ตอนนี้มาแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ร่วมในช่องของ The Highlands ค่ะ ซึ่งวันนี้จะมาเล่นเกม Roblox เช่นเคย วู้ฮู้ ซึ่งวันนี้จะมาเล่นเกม Roblox ด่านเออวาดเร็วนะคะ ไปด่านที่สอง ไป อ้าว ไม่โหลดอ่ะ เอา เน็ตมันช้าเนาะค่ะทุกคน ขาดนั่นแหละขาดไป จะมาขาดซ้ำอีก เป็นอะไรมากปะ ปะไป มันยังไม่มาอีก ทำไมเน็ตช้าจังอะ ฮะ ทำไมช้าจังอะเน็ตอะ ขนาดมาแล้วน่ะ โอ้ย เสียเวลาไปเกือบหนึ่งนาที เอาปากกาอยู่ไหนเนี่ย ใช้ปากกาวาด เอา เขาให้วาดโลกอะว่าโอ้ย เออ มึงวาดขึ้นมาสิ มันจะเป็นอะไรของมึงฮะ เขาให้วาดโลกอะ โอ้ย อีกแล้วนะ แป๊บนึง อึ๊บ เอา เร็วๆสิ จะทำมาให้ตู้เนี่ยฮะ อึ๊บอึ๊บ แป๊บนึงนะ หยุดหน้าจอก่อน มือมันไม่ลื่นอ่ะปากกาลื่นกว่าอีกปากกาอยู่ไหนอ่ะ เอาปากกาหายไปไหน ปากกาฉันหายอ่ะ เอา แป๊บนึงหาปากกาก่อนปากกาหายปากกา แตะหน้าจออ่ะ ปากกาไหนเนี่ย เอานี่ไง กว่าจะเจอ เวลาจะหมดแล้วเนี่ยเหลือสองนาทีเนี่ยฮะ เสียเวลาไปตั้งเยอะ เขาให้วาดจุดสีเขียวด้วยมันจะได้เหมือนเหมือน เขาให้วาดจุดสีเขียวอุ้ยมันก็ใหญ่อุ้ย ถ้าเป็นจุดสีเขียวน่าจะเป็นเกาะมั้ง ค่ะทุกคนขาดนั่นแหละขาดไป แต่เขาให้วาดเออสีฟ้าเลยนะ มึงแทนไปสิ แล้วก็วาดจุดเป็นสีเหลืองๆอ่ะ เป็นเหลืองอ่อนอ่ะเหลืองเข้มเอา อ่อนนี่นี่ อ้าว มึงนี่เนาะ ลืมตลอดเลยเป็นอะไรมากปะ ปะไป จิ้ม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 เข้าไปแล้วก็เอาสีเหลืองมาจิ้มเพราะว่า ขาดทุกคนขาดนั่นแหละขาด สีชมพูจิ้มด้วยมันจะได้สวยๆ แต่ต้องมีดวงอาทิตย์ด้วยไม่ใช่หรอ วงกลมแล้วกันเพราะว่าเป็นดวงอาทิตย์ สีส้มมาใส่ ส้ม
O O T O
ส้มเข้มมาใส่อึ๊บอ้าว
สอง O O
เป็นอะไรมากไหมฮะ
O O
สีดำมันจะมีรูอีกเหรอ
O O T O T สองสอง O
ใส่สีนี้ลงไป
O
ไม่ได้แล้ว
O เจ็ดสอง
ยังไม่จบนะยังไม่จบยังไม่จบยังเหลือ
O
ขีดอีก
O T O
ขีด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 จบ ส่งสี
รอไปก่อนเลยนี่คือจุด
แป๊บนึงเดี๋ยวไปทักทายโต้ก่อน
เอาเอาเอา เตะบอลเลย โอ้ อืม เตะมาไปเลย ให้คะแนน อันนี้ ลูกอะไรวะเอาไปหนึ่ง เอาไปหนึ่งเลยคะแนนโลก เอาไปหนึ่งร้อยคะแนนโลก อันนี้เหมือนดาวตกดาวหางเอาไปสี่ มีดาวตกด้วย
มาแล้ว อันนี้อุ้ย อุ้ยอันนี้มันสวยจังมากเหมือนมากให้สองคะแนนแล้วกัน
ไปสาม
เพราะว่าฉันน่ะไม่อยากให้เยอะ
เอาไปสาม
ต่อไปอุ้ยอันนี้ของฉันเอง
เอาไปห้า
เย้นี่ของฉันเองอะ
เอาไปห้า อันนี้ ไม่รู้ว่าของใคร
อึ๊บกดให้หนึ่งคะแนนเดียว
เอาไปสาม
มันไม่ มันไม่เหมือนอะเหมือนนิดนึง แต่ให้หนึ่งพอ อันนี้
นี่คือของ
อ้าว ชนะแล้ว
ผู้ชนะก็คือ แต่ทำไม่ได้ว่า
ชนะ อุ๊ยทำไมฉันได้คนที่สามอะไม่คนที่หนึ่งเลยอะ เป็นอะไรมากปะ
อะไร
ปะไป
อันนี้หนู โอโอทีโอทีสองไม่ได้ว่าก็เลยไม่มีคะแนน
ตอนนี้ฉัน มีเวลาเล่นอยู่ค่ะทุกคน ไลฟ์เป็นชั่วโมงนั่นแหละ อุ้ย
อีกสักพักก็มาวาดรูป
ปะ ได้เวลา เอ้าได้รางวัลอีกแล้วว่ะ เป็นอะไรมากปะ ปะปะอ้าว ฉันว่านะด่านนี้โตเลย โป่งมั้ง แล้วก็เป็น เป็นสีแดงอ่ะ เพราะเป็นอากาศร้อน
ไปเริ่มวาด
ฉันจะวาดเอออะไรไม่รู้อ่ะพอก่อน อึ๊บ แทนที่เป็นสีแดงเพราะว่ามันเป็นร้อน เอา นี่ แล้วก็วาดเส้นเส้นเส้นออกมาแล้วก็จบ มันง่ายเนาะลูกโป่งมันง่าย เย้เอ้ยจะวาดฉันวาดเพิ่มอีกไหมฉันวาดวาดเพิ่มเถอะจะได้เยอะๆอึ๊บ อึ๊บ อันนึงสีฟ้าแล้วกัน ปึ๊บฟ้าอันนึงเป็นสี เขียวแล้วกัน นี่ ฉันว่าอีกนึงเป็นสีเหลืองไหมสีเหลือง ไม่น่าพอหรอกเอาสามอันพอ ไม่น่าพอแหละ แล้วก็เลื่อนๆลงมา เลื่อนลงมา มันจะเป็นลูกโป่งค่ะทุกคนแล้วก็เป็นสีฟ้าอ่อน แทนเข้าไปอ้าวแล้วมึงจะแทนสีดำทำไม ไอ้นี่นั่น สีฟ้าหายสีเขียวก็หายไปอะไรมากปะ ปะไป อึ๊บ เมื่อกี้ฉันแทนที่ไปแล้วมันก็หายไปอ่ะ แล้วมันจะแทนซ้ำทำไมฮะ นี่ แทนไปแล้วมันจะมาแทนซ้ำอีก แล้วก็วาดเออเอา
รูปใหม่
ฉันว่าฟ้าเหมือนกันน่ะ
แล้ว
เอาฟ้านี้ไหมมันเหมือนกันน่ะ อึ๊บอุ้ย มันเหมือนสีฟ้าจริงๆอ่ะแต่ฉันจะ ทำให้พื้นล่างเป็นสีเขียวอ่ะ เอา บอกให้เป็นสีเขียว เหมือนนวลลบออกเลยแล้วมันจะเอาโปร่งใสทำไมฮะเป็นอะไรบ้างมันมันยากเหลือเกินเนี่ยฮะ หลายรอบแล้วนะ อึ๊บแล้วก็ แทนเป็นสีเขียว มันเขียวเข้มๆอ่ะ เขียวอ่อนก็ได้อึ๊บอึ๊บ แล้วก็สร้างจุดที่มันเป็นสีเขียวเข้ม ให้มันกลายเป็นหญ้า แล้วก็จะกลายเป็นของจริงทันทีเอา เป็นอะไรมากปะ ปะไป เหลืออีกสามนาทีนะคะตั้งเยอะ แล้วก็วาดเมฆอะ เอาเอาให้เป็นสีดำก่อนแล้วกันสีดำก่อนแล้วค่อยสีฟ้าตาม โอ้ยอะไรเนี่ยมันจะมาแจ้งเตือนไลฟ์สดทำไม ตอนนี้ฉันไลฟ์สดอยู่ค่ะทุกคน ก็อาจจะพูดบ่อยๆแหละถ้าไม่ไลฟ์สดไม่พูดหรอก ฉันว่าเป็นสีน้ำเงินอึ๊บอุ้ย มันเหมือนอะไรขนาดนั้นนามันเหมือนอะไรขนาดนั้นน่ะ แล้วก็วาดเมฆอ่ะเมฆเมฆ ไม่ใช่เมฆสิ ดวงอาทิตย์ อึ๊บ ไปอึ๊บ สีแดงก็น่าจะได้นะถ้าเอาสีแดงส้มๆอ่ะถ้าเอาสีแดงชมพูไม่ได้ได้ สีแดงส้มโอเค เอาดูเป็นสูไปสิ เล่นไปให้สุดนี่ครบแล้ว เสร็จละอ่ะเล่นอะไรต่อปะ ก่อนที่ว่าเล่นอะ สามารถดูแชทได้ด้วยแล้วก็ดูอันนี้ได้ เอา ก็ว่าอยู่เนาะตีออกนี่เองเว้ย ก็ว่าอยู่มันไม่มา เป็นอะไรบ้างไหมฮะชอบดูตีออกอย่างเดียวเลยนะ เนี่ยมันก็ช้าเหลือเกินเนี่ยมันเร็วๆได้ไหม เป็นอะไรมากไหมเนี่ยช้าเหลือเกินน่ะ
ก่อนฉัน ยี่สิบ
เน็ตมันช้า
ดอกคลิก
แล้วฉันเล่นด่านที่สามแพ้ก็ได้
อ้าว เฮ้ย วันเร็วๆหน่อย วัน two
เร็วๆสิมันช้า
ได้เวลาให้คะแนน
ทำไมกดไม่ได้เนี่ย
อันนี้ มาเป็นรูปโป่ง
มึงเอาอีกแล้วเป็นอะไรนักหนาวะ
รูปโป่ง
เป็นโรคอะไรวะไม่รู้ตีออกเนี่ยฮะ จะได้ไหม บนโอ้นี่ของฉันเองที่เป็นอันเนี้ยอ้าวหมดเวลา ฉันชนะแน่เลยอะหรือว่าไม่ใช่ อุ๊ยฉันได้คนที่สอง ฉันว่าเหมือนหอยทากเลยอะ นี่เราเตะออกสองสามรอบละถ้าสามรอบนี่มึงเรียบร้อยเลยนะ ตรงนี้เขียวเข้มแต่ว่าสีดำก่อน ขอบเนี่ย ขอบนี้แล้วก็เอาสีเข้มมาแทนว่าอย่างเงี้ยแหละฉันตั้งฉันว่าเต่าไม่เป็น เฮ้ยปกติเต่า
โอ้ โต๊ะเอ๊ะ โต๊ะเอ๊ะ
แทนเป็นสีฟ้าแล้วกันเน็ตไม่แรงเลยอ่ะตีออกไม่ได้แหละ ฟังใช่ไหมฮะ เป็นอยู่นั่นแหละ เป็นสามสี่รอบละ โดนเตะออกเนี่ยมันเป็นเป็นอะไรนักหนา พูดดีๆไม่ชอบ เร็วๆ ไม่ยอมมาว่ามันช้าจังวะเน็ตเนี่ย มันเป็นโรคอะไรวะ เป็นจะได้เล่นไหม
ไม่แรง เลย เฮ้ยวัด
จะได้เล่นไหมนาทีสามเนี่ย กูรอไปสิบนาทีนะ แม่งเป็นโรค เป็นโรคอะไรเน็ตช้าจิบหาย แม่งไม่มาโดนตีออกอย่างเดียวไม่ได้จับเสาเสาอากาศด้วยซ้ำ จะไปรอไปสิบนาทีมันยังไม่มาอีก จะได้เล่นไหมนาทีสามเนี่ย นานแรกมันยังมาเลย ดาสองดาสามไม่มามันเป็นเหี้ยแล้วไหม ไม่งั้นฉันไม่งั้นฉันโมโหถาวรเลยนะ พูด รอไปสิบนาทีแล้วนะ ยังไม่มาอีก ไลฟ์ไปครึ่งชั่วโมงยังไม่มีใคร มาดูอีกเป็นโรคอะไร ชอบโดนเตะออกเป็นนี่อะไรบ้างไหม เน็ตก็ไม่แรง นี่จะเป็นที่อันนี้แหละที่มันเป็นแปดพันเนี่ย เค บี เนี่ย มันแยกไปหรือเปล่าเนี่ย ทำอะไรไม่มามันจะมาแจ้งเตือนอีกมึงไม่ต้องแจ้งเตือนเลยนะรำคาญ เดี๋ยวจะได้
ก็ได้
เป็นจนร้องไห้มันจะจะเป็นซ้ำอีกรอไปสิบนาทีแล้วมันยังไม่มาเลย ตอนแรกไม่เห็นเป็นเลย เดี๋ยวจะเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวฉันจะซื้อของมาเล่นอ่ะ ถ้าของไม่เป็นนะโทรศัพท์โยนทิ้งแม่งเลย เป็นโรคอะไรบ้างไหมพูดไม่ยอมฟัง ไตออกแล้วมั้ง